เนี่ยผม ประเมินทุกวันถามตัวเองทุกวันจำเป็นไหมต้องมาพูดทุกวัน เอา เรื่องราวความสำเร็จเอาเคล็ดลับ ที่เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเนี่ยมานำเสนอกันทุกวันมันจำเป็นไหม เนี่ยถามตัวเองเหมือนกัน เนี่ยคำตอบก็คือหนึ่ง ผมก็ไม่ได้ อยากได้อะไร ไม่ได้อยากได้อะไรจากใคร เป็นการให้ถามว่าใช้ออนไลน์เพื่อให้คนให้ช่วยคนช่วยคน ใช้ออนไลน์เนี่ยช่วยคน มันดีไหมมันเป็นประโยชน์ไหม มันจำเป็นต้องใช้ออนไลน์เพื่อให้ได้เงิน แค่นั้นหรืออ่านี่นี่ผมตั้งคำถาม แล้วผมเดือดร้อนไหม ผมลำบากไหม แต่ละวันเนี่ยต้องเดินทางต้องลงทุนโน่นนี่นั่นก็ไม่เลยแล้วก็มีความสุขไหมที่ได้ทำได้ทำได้ให้ประโยชน์ ที่มันลึกๆคือมีความสุข ความสุข และก็ปรารถนาอย่างยิ่งเนี่ยก็คือถ้าไม่มีใครฟังเลยนะครับ ไม่มีใครฟังเลย หวังว่าลูกหลาน ที่กำลังสร้างอนาคต สักคนสองคน เข้ามาฟังเนี่ยก็ถือว่า โคตรกำไรแล้วสำหรับผม เพราะอย่างน้อยๆคือได้ช่วย อย่าให้เขาเดิน อย่างโดดเดี่ยว อย่าให้เขาเดินเหมือนเอาผ้าปิดตาเดิน นี่ อย่างน้อยที่สุดก็คือ ถึง พูดไปชั่วโมงกว่าไม่มีคนดูสดๆเลย ก็ยังเป็นหลักฐานเอ่อเป็นหลักฐาน เพื่อให้ลูกหลานได้เข้ามาดู ทำมากกว่านั้นก็คือลูกศิษย์ที่เคยรู้จักกันมา ซึ่งกำลัง มึนงงอยู่เหมือนกันว่าชีวิตจะทำยังไงให้มันดีขึ้นดีขึ้น และทำมากไปกว่านั้นมากไปกว่านั้นก็คือ ใครก็ได้ครับคนไทยที่มันติดขัดติดขัด นี่ที่มีความ ปรารถนาอยากแสดงแสดงเนี่ยเพราะ ผมเห็นประเทศนี้เมืองนี้เนี่ย นี่ตั้งแต่ที่ผมติดตาม กับบ้านเมืองมาเนี่ย แล้วก็อยู่กับวงการการเมืองคลุกคลีทำงานกับประชาชน เนี่ยมาถึงเวลานี้เนี่ย ประเทศไทย ยังหนีไม่พ้นเรื่องปากท้อง มันน่าเศร้าไหมครับ คนไทยยังปวดหัวอยู่เรื่องปากท้องจะเอาอะไรกินกันอยู่ มันน่าเศร้าไหมประเทศนี้ ในขณะที่ชาวโลกเนี่ยเขา ไปดวงดาวอังคาร เขากำลังทำเรื่องรถบินกันอยู่ตอนนี้ มีจินตนาการสร้างรูปแบบจำลองเนี่ยทำรถบินไม่อยากให้มัน รถมันติดอยู่บนถนน ในญี่ปุ่นตอนนี้รัฐบาล ลงทุน ให้มีกลุ่มบริษัทเนี่ย ทำรถบินต้นแบบ เนี่ยเรายัง ยัง ย่ำอยู่กับเรื่องปากท้องครับ ยังย่ำอยู่กับ เรื่องเลวร้ายของฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตัวเองก็ปกป้อง แล้วก็ค้นหาครับ ความเลวร้ายความระยำตำบอนของฝ่ายตรงข้าม จะมีผู้นำระดับท็อป ตัวท็อป เป็นตัวเปิดเกม ทำลายฝ่ายตรงข้ามของแต่ละฝ่าย เนี่ยวันนี้ เรายังสรุปไม่ได้เลยครับว่าประเทศนี้เนี่ยจะใช้กติกายังไงอะไรยังไง ลองคิดดู เพราะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยมา สรุปตัวเองแล้วก็เห็นชัดว่าผมเลิกสนใจกฎ กติกามารยาท ที่มนุษย์ ซึ่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ กำหนดครับ ผมมาสนใจกฎของโลก กฎที่มันกำกับโลกนี้อยู่ เออมันมันทำงานยังไงเนี่ยผมมาสนใจเรื่องนี้ ที่มันกำกับโลกนี้โลกนี้อยู่เนี่ย ใครจะรู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ใครจะผิวสีอะไรใครจะแต่งตัวแบบไหน จะอายุ มากหรือน้อย เพศหญิงเพศชาย ที่กฎมันกำกับ แล้วก็มาออกแบบตัวเองให้มันสอดคล้อง ใช้กฎ ให้มันเกิดประโยชน์ เนี่ยพอ มองข้ามครับ มองให้มันไกลไปมองให้มันสูงมองให้มันลึกซึ้ง ศึกษาเรื่องกฎเรื่องกฎเหลือสามปีกว่า เห็นมันชัด แล้วออกแบบตัวเอง วันนี้ทั้งสภาพจิตใจทั้งผลลัพธ์ทั้งการเป็นอยู่ต่างๆดี อ่าดี ดีแล้วดีอีกนี่แหละครับ นี่ผมเชื่อมั่นเชื่อมั่นในแนวทางว่าทางรอดเดียวครับ ทางรอดเดียวของพวกเราที่จะไม่ต้อง หัวเสียไม่ต้องจมปลักอยู่กับ คน ที่ไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ที่มากำหนดกติกาบ้านเมืองครับ นี่พูดจากหัวใจลึกๆเลยของคนที่ ติดตามบ้านเมืองนี้มาแล้วอุทิศตัวเองมา เนี่ยก็เลย เชื่อมั่นว่า ถึงไม่มีใครฟัง มันก็มาแสดงให้มันเป็นนิสัย เพราะมันได้ทบทวนตัวเองได้ตรวจสอบแล้วก็มันสอนตัวเอง จะยิ่งมั่นใจมั่นใจ มันได้บันทึกให้ลูกหลานได้ ติดตาม และ ที่กำไร มากกว่านั้นก็คือ คน ที่กำลังหาหนทาง กำลังจนแต้มกับการเป็นอยู่ในยิ่งยุคโควิดนะ โควิด บวกกับ ประสิทธิภาพ ของ ผู้กุมอำนาจรัฐ บวกกฎกติกามารยาท ของบ้านเมืองนี้เนี่ยที่ที่บันดำรงอยู่ มันก็ทำได้แค่นี้ <laughs> มันทำได้แค่นี้